มูมี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมูมี่ยังอยู่นะคะ แค่ไม่มีเวลามาอัปเดต วันนี้จะมาทำการยืดผมด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้เคยมีคลิปยืดผมด้วยตัวเอง ลิงก์ไว้ตรงนี้ไปดูกันได้ อันนี้ที่บูมไปดูในรีวิวมาเขาบอกว่าเออยืดผมออกมาแบบดีมากอย่างโน้นอย่างนี้ เออก็ อยากลองดูก่อนนะว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง ข้างในเขาก็จะให้มาเป็นสารน้ำยายืด แล้วก็จะเป็นวิธีการยืดนะคะ แล้วก็จะเป็นถุง ถุงมือจ้า เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราไปสระผมกันก่อนนะ เราสระผมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาไดร์ให้แห้งสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่พอแบบหมาดๆแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ จะออกมา รู้สึกว่ากลิ่นไม่ฉุน กลิ่นค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ไม่มีความเป็นแอมโมเนียออกมาเหมือนครีมยืดผมยี่ห้ออื่นๆ คือแล้วมันมีความแบบหอมอ่อนๆ ที่ผมสั้นปะบะเนี่ยหนึ่งหลอด หนึ่งกล่องเนี่ยเอาอยู่ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพเส้นผมว่าน้ำยาเนี่ยโอเคหรือยังอะไรเงี้ย เราเราค่อยไปล้างผมด้วยน้ำสะอาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเช็คสภาพเส้นผมนะคะ ว่าผมเรามีความยืดหยุ่นยืด ยืดหยุ่นหรือยังนะคะ โดยที่เราแบบว่าจับเส้นผมมาสักสักเส้นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ามันมีความหยุ่น ยืดหรือยัง อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าเราดึงเส้นผมแล้วมันมีความยืดหรือว่าแบบยาวอะไรเงี้ย ก็ไปสระผมกันได้เลยนะ การสระผมคือล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างเฉพาะน้ำเปล่าเท่านั้น แล้วก็หมักทรีทเมนต์นิดนึง เดี๋ยวเรามาเป่าผมใส่เซรั่มแล้วก็หนีบผมกันค่ะ สระผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าให้แห้งนะคะ รู้สึกว่าผมมีความ มีความมีน้ำหนักขึ้น เออ เดี๋ยวเราเป่าแห้งค่ะว่ามันจะฟูฟ่องเหมือนแบบ ครั้งก่อนหรือเปล่า แต่บูมไม่ได้ถ่าย before and after เนาะ เสียดายจัง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเป่าแห้งเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เป่าแห้งแล้วจะได้ประมาณนี้ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบตรงดิ่งเหมือนที่ในร้านนะคะ แต่บูมแค่แบบว่าลดฟูค่ะ เป่าผมแล้วก็หนีบแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าบูมยืดแบบว่าแค่ลดฟูเท่านั้นนะ ไม่ได้แบบว่าจะยืดให้มันตรงเป๊ะเหมือนที่ร้านไม่นะคะ ก็คือแค่แบบว่ายืดลดฟู อันนี้คือหนีบแล้วนะ ก็จะได้แบบประมาณนี้ อืม เดี๋ยวรออีกสามวัน หลังจากที่เราสระผมมาอัปเดตว่ามันยังคงแบบว่าตรงเหมือนกับ ที่เห็นอยู่นี้หรือไม่ เรามาอัปเดตอีกทีจ้า
ผ่านมาแล้วนะคะสามวันหลังสระผมก็นี่คือสิ่งที่เราได้ลดผมชี้ฟูไปเยอะมากเลยแนะนำนะคะบีบเซรั่มบำรุงผมนิดนึงผมจะได้ไม่แห้งเสียค่ะ